ตอนนี้อยู่ชายแดนจีนแล้วนะคะ หลังจากที่อยู่เมืองจีนมาสองวัน จะข้ามไปเวียดนามแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอผ่านด่าน รอผ่านด่านตมกันอยู่ ติดตามกันนะคะ เราจะข้ามไปทำอะไรที่ฝั่งนู้น นี่คือ Isuzu สองจุดสอง Ddi MAXForce นะคะ ซึ่งมีทั้ง มิว เอ็กซ์ แล้วก็ D-Max ค่ะ เราก็เดินทางมาจาก ชายแดน เรียกว่าชายแดนใช่ของทางเวียดนาม เพื่อที่จะเข้ามาที่เมืองฮาลองเนี่ยนะคะ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะคะ ซึ่งก็ถือว่าสนุกสนานแล้วก็ได้ประสบการณ์จากการเดินทางครั้งนี้มากเลยนะคะ แล้วก็มาติดตามกันว่าการเดินทางของเราครั้งนี้ เป็นยังไง แล้วก็สนุกสนานแค่ไหน เพราะว่าก่อนที่เราจะมาถึงเวียดนามเนี่ย เราได้อยู่ที่ประเทศจีนสองวัน แล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ แต่ในของประเทศจีนเราไม่ได้ขับรถนะคะ มาขับที่เวียดนามนี่เองนะคะ ได้ขับมาแล้ว ตอนนี้บนทางไฮเวย์ขับสนุกมาก ลมอาจจะค่อนข้างแรงหน่อยนะ แต่ตัวรถนี่เขาก็ เอ่อเรียกว่าเขา หนักแน่นอ่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ช่วงล่างต่างๆ ก็ถือว่าพวงมาลัยนี่ก็กระชับมือนะคะ เวลาเร่งปุ๊บอัตราเร่งนี่ก็มาได้ทันทีเลยนะคะ ก็ เป็นรถที่ขับสนุกค่ะ การขับรถที่นี่เขาจะต่างจากบ้านเรา เพราะว่าที่นี่รถเขาเวลาขับเนี่ยเขาจะอยู่เลนขวา แต่พวงมาลัยของเราคันนี้มันก็คือเป็นพวงมาลัยขวาอยู่แล้วแล้วก็อยู่ เอ่อมาเลนขวาก็จะต่างกัน เวลาจะเลี้ยวหรืออะไรก็ต้องคอยระวัง เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ไปนั่งอยู่ข้างหลัง ด้านหลังนี่ก็กว้างนะ เพราะเขามีช่องแอร์แล้วก็มี ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะตอนนี้เราก็ดูเนี่ยเห็นไหมมีสัมภาระ มากันสามคน นี่ก็นั่งสบายนะเนี่ย ถนนตอนนี้เราอยู่ในเวียดนาม ถนนก็ยังก็ก็ช่วงนี้ถนนก็ไม่เรียบนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกนอกเมือง ถนนเป็นสองเลน แต่นั่งข้างหลังอ่ะ ก็ถือว่าก็ถือว่าไม่ได้กระเทือนนะ นั่ง สบายคือไม่ได้กระเด้งอ่ะ เพราะว่าถือว่าช่วงล่างของเขาดี นั่ง แอร์ก็เย็น แล้วก็แถมก็ยังมีเวลาก้าวขึ้นลงนี้ก็ยังมีที่จับด้วยนะนั่งด้านหลัง เราก็ได้เดินทางมานะคะ ด้วย Isuzu สองจุดสอง Ddi MAXForce นะคะ ซึ่งบอกแล้วว่ามีทั้ง มิว เอ็กซ์ แล้วก็ D-Max แต่คันที่ขับมาเนี่ยจะเป็นตัวเอ่อ D-Max Highlander สี่ประตูนะคะ แล้วก็วันนี้ เราก็มาอยู่ที่เวียดนามแล้ว ซึ่งจริงๆเราก็มาขับรถอยู่ที่เวียดนามเนี่ยสองวันนะคะ วันแรกก็จากด่านชายแดนแล้วก็มาที่นี่ แล้วก็แล้วก่อนนั้นสองวันเราก็อยู่ที่จีนแต่จีนไม่ได้ขับรถค่ะ มาขับรถก็ที่เวียดนามนี่แหละ วันนี้ก็มาอยู่ที่ฮาลองเบย์มาดูความสวยงามนะคะ ของเอ่อพวกของพวกชาวเวียดนามนะคะ ซึ่งการเดินทางในการครั้งนี้เราก็ได้เห็นหลากหลายเอ่อไม่ว่าจะการขับรถที่ ถูกต้องใช้ตามกฎความปลอดภัยนะคะ ตามกฎจราจรของเขานะคะ แล้วก็เส้นทางวัฒนธรรมต่างๆของทางนี้ แล้วก็นอกจากนั้นเรายังได้เห็นสมรรถนะของรถที่เราใช้ด้วยนะคะ ว่าความคล่องตัวการใช้เส้นทางในถนนของรถเป็นยังไงระบบความปลอดภัยต่างๆที่ให้มานะคะ เที่ยวนี้ก็ได้ใช้กันอย่างเต็มที่เลยนะคะ กับตัว สองจุดสอง แล้วก็ได้เห็นพละกำลังของรถคันนี้ด้วย ตอนนี้เราก็มาดูพักผ่อนดูความสวยงาม แล้วก็วันนี้เราก็จะปิดทริปแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพกันนะคะ ยังไงก็ ติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ในส่วนของ Isuzu Press Trip Caravan นะครับ เราใช้รถยนต์ Isuzu สองจุดสอง Ddi MAXForce ครับ เรามีทั้ง Isuzu Mu X ใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย แล้วก็ Isuzu D-Max สี่ ประตู Highlander ทั้งหมดคือเกียร์ออโต้ แปด สปีดนะครับ และทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่านี่คือการขับรถที่แบบมีความท้าทาย พร้อมๆกับเป็นการศึกษาวัฒนธรรม ความสวยงามของเส้นทาง พร้อมๆกับพาท่านผู้แทนสื่อมวลชนนั้น เที่ยวชมสถานที่ต่างๆ มากมาย เริ่มต้นตั้งแต่การที่จะบินจากที่ประเทศไทยมาสู่ที่หนานหนิงประเทศจีน หลังจากนั้นครับก็พาทุกท่านเข้าเที่ยวชมในสถานที่ต่างๆ และก็นอนที่คราวพลาซ่าซึ่งเป็นโรงแรมที่แบบหรูเลยนะครับ แล้วก็จะพาทุกท่านนั้นเดินทางต่อมาที่ในส่วนของน้ำตกเต๋อเทียน เป็นน้ำตกที่ได้กล่าวขานเอาไว้ว่านี่คือไนแองการาฟอลที่เป็นในส่วนของที่แถบเอเชีย พร้อมๆกับพาทุกท่านเข้าพักในสถานที่ที่เรียกว่าหรูหราสุดของทริปนี้แล้วก็เป็นสถานที่ธรรมชาติ โดยที่เรานั้นเข้ามาที่โรงแรมเดอะลักซ์นะครับ ในส่วนของมณฑลที่เราเข้ามาทั้งหมดนั้นก็คืออยู่ในตอนล่างของจีนติดกับที่เวียดนาม โรงแรมเดอะลักซ์นะครับก็เป็นโรงแรมที่เรียกว่า หก ดาว พร้อมๆกับการที่เรานั้นจะเห็นว่าโรงแรมที่ผ่านในส่วนของพื้นที่เส้นทางธรรมชาติ พร้อมๆกับการที่เรามองเห็นหลายๆอย่างว่า วันนี้ประเทศจีนนั้นมีการอนุรักษ์ในส่วนของการใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้อง เราจะเห็นว่ามีการใช้น้ำอย่างถูกต้อง มีการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างมากมาย ครั้งนี้นั้นก็อยากจะเรียนว่านี่ก็คือรถยนต์ Isuzu สองจุดสอง Ddi MAXForce ที่เรียกว่าไอเสียต่ำที่สุดในวงการ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ที่ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่เรียกว่าพอขับรถผ่านในส่วนของเกียร์ แปด สปีด นี่คือการขับที่เรียกว่าอัตราเร่งตั้งแต่ออกตัวต่อเนื่องให้อัตราเร่งที่เร็วแรง ในขณะเดียวกันครับ ขับรถความเร็วทางไกลนั้น ที่ความเร็วที่กฎหมายกำหนดใช้รอบเครื่องยนต์คือต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ แปด สปีด แต่สิ่งที่ต้องเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่จะให้การขับนั้นได้ feeling เท่ากันก็คือเรื่องของ feeling การขับ พวงมาลัยมีการปรับในส่วนของการขับใหม่ ถ้าเป็น Isuzu Mu X นั้นเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีในส่วนของ เอ ดี เอ เอส ที่เรียกว่าจัดเต็ม ยี่สิบ กว่ารายการที่เรียกว่ามาครบหมด มีทั้งเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังที่แบบเป็นตัวช่วยเตือน และถ้าเรายังไม่ปฏิบัติตามเบรกให้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยสูงสุด และในขณะเดียวกันครับ การขับรถนั้นก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เรานั้นข้ามชายแดนจีนมาที่เวียดนาม ทุกท่านก็จะรับรถตามที่เห็นนี่เลยครับ ทั้งหมด เก้า คัน เราจะเริ่มต้นการขับที่ลางซันครับ ก็คือเป็นเมืองชายแดนของที่เวียดนามติดกับประเทศจีน แล้วเราก็จะขับรถลงจากที่ภาคเหนือลงสู่ภาคเหนือตอนล่าง จะไปพักผ่อนกันที่อ่าวฮาลอง ทีนี้ถ้าขอใช้ภาษาอังกฤษได้ก็คือฮาลองเบย์ฮาลองเบย์ก็คือเป็นความสวยงามทางธรรมชาติที่เรียกว่าจะพาทุกท่านไปสัมผัสเช่นกัน เราก็จะออกจากที่สถานที่ก็คือฮาลองเบย์นะครับ และเราพักที่โรงแรมชื่อ The Yacht นะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆ โรงแรมที่พักมาคืนแรก The Crown นะครับ คืนต่อมา The Lux และคืนสุดท้ายครับก็คือ The Yacht นี่คือโรงแรมที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ประจำจุดต่างๆ ของเมืองที่จีน เวียดนามทั้งสองแห่ง และเราก็จะใช้เส้นทางที่เรียกว่าเป็น Expressway ทางด่วนพิเศษที่เวียดนามสร้างไว้ ความเร็วสูงสุดในการเดินทางนั้นสำคัญครับ ถ้าเราใช้บน Expressway เนี่ยเขาบังคับให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามฝ่าฝืนนะครับ ถ้าเราฝ่าฝืนลงจากทางด่วนไปตำรวจรอจับทันที เพราะฉะนั้นทุกคันขับมาด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด ถ้าขับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ หน้าปัดรถยนต์ชี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เกียร์ออโต้แปดสปีดทำงานครบหมด วัดรอบชี้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที นี่คือการขับที่เรียกว่าขับทางไกลได้ feeling การขับครบพร้อมๆกับ ทัศนวิสัยในการขี่ที่แบบตอบโจทย์ครบหมด เอ ดัส มาครบหมดทั้ง Isuzu Mu X ใหม่ แล้วก็ Isuzu D-Max Highlander ใหม่ นั่นคือการที่อยากจะตอบว่าถ้าเราขับรถเดินทางไกลประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าเราสามารถขับเข้ามาเที่ยวได้ นี่คือโอกาสที่ดีของการที่จะได้ขับรถทดสอบพร้อมๆกับการที่ให้ทางท่านผู้แทนสื่อมวลชนนั้นได้ลองรถแบบครบทุกมิติ เพราะว่าออกจากที่เมืองชายแดน วิ่งถนนเลนสวน ถนนซ่อมสร้าง พร้อมๆกับไปวิ่งบนทางหลวงที่ใช้ความเร็ว แต่ขับตามกฎหมายกำหนดครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากทริปนี้ไว้ครับว่าในการขับรถในส่วนของ Isuzu สองจุดสอง Ddi MAXForce Press Trip เป็นการขับรถที่เรียกว่ามีองศาของการขับรถที่เรียกว่าครบองค์ประกอบทั้งหมด แล้วก็ฝากติดตามชมต่อนะครับในช่วงต่อๆไปที่ท่านผู้แทนสื่อมวลชนนั้น มีการรายงานเป็นจุดๆไปครับ